ทิ้งทิ้งเนี่ยปวดเยี่ยวนะทิ้งหมดเนี่ย จับไปนะมือจับไปนะ
ก็ไม่ยอมหยุดอากาศให้เลย
ปิดเข้าไปเนื้อแล้ว
อ่ะล้างตูดก่อน ล้างตูดก่อน
ล้างมือล้าง
อ่ะล้างตูด
ถามนี่ว่าข้างในมีเสื้อ
บิ๊กบาร์เบอร์
เดี๋ยวเราไม่ได้มาตัด
กูแกไม่รอดิ
ไม่รอเราแมวออกก่อนเดี๋ยวแมวเขา
ตัดนะครับ
เอ้า
ไม่รู้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาคืนนะไปสองมือก่อน มีหมอนตามไป รอมีกู เคยตัด กลามมา
ในห้องน้ำใช่ไหม ทีมอบเงินให้คนละหนึ่งพันบาทสองคนก็สองพันบาทแล้วก็มี ขอบคุณค่ะ
ก็เราได้รับแจ้งจากพี่ป้อมนักข่าวว่าแบบให้มาดู คุณยาย มีลูกชายเป็นอัมพาตแล้วก็คุณยายเนี่ยก็แก่ชรามากแล้วนะคะไม่มี ขาดสิ่งของขาดความขอความช่วยคือต้องการความช่วยเหลือค่ะเราส่งเจ้าหน้าที่มาดูหน้างานก่อนว่าเออหลังจากได้รับแจ้งเนี่ยว่ามีอะไรแบบว่าเป็นยังไง แล้วเจ้าหน้าที่แจ้งกลับเข้ามาเนี่ยเนี่ย เอ่อพอได้รับทราบเราก็ส่งเรื่องให้ท่านประธานประธานบอกว่าให้เร่งช่วยเหลือเคสนี้เลยแล้วเราก็ลงพื้นที่ทันทีเลย
แล้ววันนี้ทางร่วมกุศลนอกจากเอาทีมมาทำความสะอาดแล้ว มีอ่า
นำสิ่งของมาบริจาคก็
ของ
ข้าวสารอาหารแห้ง พัดลมหม้อแล้วก็ฟูกฟูกใหม่นะคะตอนแรกฟูกฟูกเดิมเนี่ยก็ค่อนข้างจะเก่ามากแล้ว แล้วก็ สกปรกแล้วอะค่ะแล้วก็ เอาสิ่งของอาหารแห้งพัดลมน้ำน้ำดื่มทุกๆอย่างที่จำเป็นเอามาให้ค่ะ
อยากฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อน
ก็ถ้ามีอะไรก็ติดต่อมาทางใน Facebook มูลนิธิก็ได้หรือโทรมาแจ้งเราก็ได้ถ้ามีอะไรให้เราที่เราสามารถช่วยได้เราก็จะเข้าไปช่วยเหลือเบื้องต้นกับทุกท่านค่ะ